เพราะเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะคะ น้ำฝนก็มีของขวัญมามอบให้กับทุกคนเลยค่ะ ใกล้วันคริสต์มาสเข้ามาทุกทีแล้วค่ะ ที่ต่างๆก็จะประดับประดาด้วยไฟคริสต์มาสที่สวยงาม แต่ละบ้านมีไม้เด็ดอะไรก็จะงัดออกมาโชว์ช่วงนี้ล่ะค่ะในการประดับไฟ ดูดูไปก็คล้ายๆการเดินชมนิทรรศการศิลปะประดับไฟเหมือนกันนะคะ แต่ละบ้านนี่มีไอเดียบรรเจิดมากเลยค่ะ นอกจากตกแต่งภายนอกอาคารแล้ว ในบ้านเราก็จะมีการตกแต่งต้นคริสต์มาสค่ะ เป็นช่วงเวลาดีๆของสมาชิกในครอบครัวที่จะได้ใช้เวลาร่วมกัน ในวันหยุดยาวของเทศกาลคริสต์มาส เทศกาลแห่งความสุขนี้ การให้ของขวัญซึ่งกันและกันเป็นประเพณีไปแล้ว ยิ่งถ้าครอบครัวไหนที่มีเด็กๆนะคะ ยิ่งสำคัญมากเลย พ่อแม่นี่ก็จะห่อของขวัญเตรียมไว้ให้ลูกในวันคริสต์มาสค่ะ แล้วในวันคริสต์มาสอีฟก็จะเอาของขวัญนั้นไปใส่ไว้ในถุงเท้า พอเด็กๆตื่นมาในเช้าวันคริสต์มาสก็จะได้รับของขวัญจากซานตาคลอส แล้วบอกเด็กๆว่า เพราะหนูเป็นเด็กดี ปีนี้ซานตาคลอสก็เลยเอาของขวัญให้หนู ประเพณีการแต่งบ้านแล้วก็การให้ของขวัญเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นไปแล้วในช่วงคริสต์มาสค่ะ สังเกตจากห้างร้านต่างๆ เมื่อใกล้ถึงเทศกาลก็จะวางขายของคริสต์มาสเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาพวกเราเดินดูของตกแต่งที่ใช้ในช่วงคริสต์มาสกันค่ะ เพราะเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะคะ น้ำฝนก็มีของขวัญมามอบให้กับทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำฝนก็เป็นตัวแทนของซานต้านะคะ จะมามอบของขวัญให้กับทุกคนค่ะ ไปดูกันค่ะว่าของขวัญเรามีอะไรบ้าง กล่องแรกที่จะมอบให้ในเทศกาลแห่งความสุขนี้ก็คือ ว้าวดี เอาไปเลยค่ะ เงินทั้งกองนี้ให้ทุกคนไปเลยค่ะ ถ้าเงินนี้ยังไม่พอนะคะ เอาทองไปด้วยค่ะ แถมให้ค่ะ กล่องแรกได้ทั้งเงินทั้งทองไปแล้ว มาดูกล่องที่สองกันค่ะ ว่าจะเอาอะไรมาแจก Healthy กล่องนี้จริงๆก็แจกกันไม่ได้หรอกค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองค่ะ แต่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ ทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ไปดูของขวัญกล่องต่อไปดีกว่าค่ะ กล่องนี้จะเป็นอะไรนะ Happy มีเงินมีทองมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้ว แล้วสิ่งที่ต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือความสุขค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ แซนตี้ฝนก็ต้องลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ แล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Ho, ho, ho!